สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอเจอกันเหมือนเดิมอุ้ยโทษทีลืมร้องเพลงเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาสักเพลงก่อนฮะ สามสองหนึ่ง ขอเชิญเอ่ออาจารย์ดาววันดอนนะครับ ครับ กลุ่มใจจริงๆรังผู้หญิงหญิงก็ไม่สน โอ้อาจารย์ดาวครับอาจารย์ดาวอาจารย์ดาวไปซะแล้วโอ้ยอะไรนะ อาจารย์ดาวบอกว่า อ่อนงวยยังบอกเข้าคอกนะครับ เอาใหม่สวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมณหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วว่าสำหรับวันนี้วันนี้ณหนวดมีเรื่องราวสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหม่อน นะครับวันนี้มาในหัวข้อเรื่องของ อ่าถ้าลักษณะของ อ่าหม่อนนะครับเป็นแบบนี้เนี่ย นะฮะอย่าเพิ่งให้ปุ๋ยเขาก่อนนะครับ ลักษณะแบบไหนที่เราอย่าเพิ่งให้ปุ๋ย เดี๋ยวณหนวดหาต้นให้ดูก่อน เอาต้นที่ อ่า เอาต้นที่แบบว่าชัดเจนสักหน่อยหนึ่ง อ่าต้นนี้ก็ได้ต้นนี้ก็ได้เนี่ยต้นนี้เลย นี่ นะฮะ ต้นแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับสังเกตที่ยอดนะครับหนึ่งคือยอดหยุดแล้ว นะฮะตาเริ่มมีแบบอ่าอ่าเขียวๆแบบนี้ออกมาบ้างเนี่ย สังเกตนะครับ อ่าที่น้าหนวดบอกว่าอย่าเพิ่งให้ปุ๋ยเขาเนี่ย สาเหตุเพราะอะไรนะครับ อ่า ลักษณะตาหม่อนถ้าเป็นแบบนี้นะครับยอดหยุดแบบนี้ ลักษณะตาเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเราจะให้ปุ๋ยเขาควรจะให้ช่วงไหนก็คือ นอกจากว่าเราจะทำผลเขาถ้าเราไม่ทำผลเนี่ยอย่าเพิ่งให้นะฮะ นะครับ แบบว่าต้องการจะให้เขาใบร่วงหล่น อ่าคือพูดง่ายๆว่าต้องรอให้ใบเขาร่วงก่อนหรือไม่เราก็ต้องริดใบเขาออกแล้วก็ทำผลเลยถึงจะ ถึงจะให้ปุ๋ยก็ได้ในช่วงนี้ เอาทำไมทำไมถึงให้ไม่ได้ทำไมเราให้ปุ๋ยแล้วเสร็จแล้วก็ตีน้ำให้มันก็เหมือนกันไม่ใช่หรือ ได้เหมือนกันถ้าเราจะให้ นะครับแต่ตาพวกนี้มันจะ แตกออกมานะครับตาเขาเนี่ยจะแตกออกมาแตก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 พอเราหลังจากที่เราให้ปุ๋ยเสร็จปุ๊บเราก็อัดน้ำเนี่ยมันเปรียบเสมือนการทำผลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตราบใดที่ใบของเรายังไม่ทิ้งเนี่ยนะครับตาใหม่ที่แตกออกมาเนี่ยความสมบูรณ์เนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขายังต้องไปเลี้ยงใบเก่าของเขาอยู่พร้อมกับมาเลี้ยงยอดใหม่ของเขาอีก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลักษณะเป็นแบบนี้ไม้เรายอดหยุดแล้วหม่อนเรายอดหยุดแล้วเนี่ย นะครับเราอย่าเพิ่งไปให้ปุ๋ยถ้าเรายังไม่คิดที่จะทำผล นะครับนี่ของน้าหนวดเนี่ยปุ๋ยก็ไม่ให้น้ำก็ไม่ให้นะตอนเนี้ยนะครับคือเราหยุดให้สนิทเลย นะครับหยุดให้สนิทเลยถ้าเราหยุดเขาสนิทปุ๊บเนี่ย นะครับพอเราหยุดสนิทปุ๊บทีนี้ใบเขาเนี่ย อาจะเหี่ยวแล้วก็แห้งเสร็จปุ๊บพอใบเหี่ยวแห้งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงตามันก็เป็นทฤษฎีเดิมเนี่ยนะฮะ นะครับพอทิ้งใบเสร็จปุ๊บเนี่ยธาตุอาหารทุกอย่างก็จะไปรวมอยู่ที่ตาแล้วก็แตกออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้หม่อนของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มีผลขนาดใหญ่ผลก็จะขนาดสมบูรณ์รสชาติก็จะดีด้วยนะครับแต่ถ้าเขาแตกตาในขณะที่ ใบเขายังไม่ทิ้งเนี่ย นะครับแน่นอนว่าความสมบูรณ์เนี่ยมันต้องหารสองอยู่แล้วมันต้องไปอยู่ที่ใบครึ่งหนึ่งอยู่ที่ตาครึ่งหนึ่ง นะครับก็จะทำให้ผลหม่อนของเราเนี่ย อาจจะเป็นผลเล็กลงผลไม่สมบูรณ์ผลร่วงอาจจะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ นะเพราะฉะนั้นนี่คือ วันนี้เรื่องราวดีๆที่น้าหนวดนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับก็ลองไปสังเกตหม่อนของเราก่อนที่บ้านได้เลยนะครับ นะน้าหนวดจะบอกอแนะนำเพื่อนๆตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการหยุดยอดนะครับการหยุดยอดก็คือเนี่ย เหมือนเราไม่ให้น้ำเนี่ยก็เป็นการหยุดยอดเขาไปในตัวอยู่แล้ว นะครับแต่เราอย่าหยุดทีเดียวถ้าหยุดทีเดียวยอดเขาจะเหี่ยว นะครับค่อยๆหยุดค่อยๆเว้นค่อยๆเว้นนะฮะเว้นระยะเวลาให้ถูกต้องนะครับพอยอดหยุดเสร็จเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยนะครับ ในขณะที่ยอด ต้นนี้หยุดหมดแล้วแต่ต้นนี้ยังไม่หยุดนะครับเราก็ต้องรอเขาก่อน นะเพราะฉะนั้นรอก็ต้องรอพร้อมๆกันนะครับแต่อย่าเพิ่งไปให้ปุ๋ยเขา นะนอกจากว่าเราจะทำผลแล้วค่อยให้ปุ๋ย มันเป็นวิธีการในการประหยัดด้วยหนึ่งก็คือประหยัดนะครับสองก็คือทำให้ผลหม่อนของเราที่ออกมาเนี่ยสมบูรณ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สาระดีๆที่นำมาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับทางช่องนี้เดโชสุอินนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆใหม่เนี่ยนะน้าหนวดจะนำมาฝากเพื่อนๆกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอ่ะก่อนจากกันวันนี้ฝากช่องก่อนช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแพลนนะครับช่องพี่ต้อมนะฮะพี่สาวผู้น่ารักของเรานะครับคลิปสาระดีๆเยอะแยะมากมายไปติดตามรับชมไม่ได้เลยนะฮะสำหรับช่องพี่ต้อมนะครับแล้วก็ช่องพี่เอนะครับเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะครับการทำเกษตรแบบง่ายๆสบายๆติดตาเสียบยอดนะครับและที่สำคัญก็คือปลอดสารพิษสารเคมีช่องพี่น้อยนะครับน้อยทำสวนนอกน้อยน้อยทำสวนไม่ใช่ทำสวยเพราะไม่ต้องทำสวยอยู่แล้วพี่น้อยบอก <laughs> นะทางช่องพี่น้อยก็สามารถจะไปติดตามรับชมได้นอกเหนือจาก เรื่องราวสาระดีๆทางการเกษตรแล้วเนี่ยนะครับยังมีบทเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องพี่ๆแล้วก็ช่องน้าหนวดอีกช่องหนึ่ง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเปลี่ยนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ อย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ